ครับทดสอบนะครับเตาอบหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้านะครับชุดนี้ดูสภาพรอบด้านนะครับชุดนี้ อ่า ก็ตัวนี้โครงเหล็กมือสองนะครับ ปรับปรุง เก็บสีให้พอสมควรนะครับแล้วก็ ตัวตะแกรงอาจจะมีรอยซ่อมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ ส่วนของที่วัดอุณหภูมิหนึ่งอันนะครับตัวนี้มือสองสภาพดีนะครับ ผ้าใบใหม่เนาะ มอเตอร์มือสองสายพานใหม่ ระบบไฟฟ้าใหม่ ระบบแก๊สก็ใหม่นะครับตัวนี้ ลูกปืนข้างในก็เป็นของใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอประกอบเป็นชุดนะครับ เสียบต่อสายแก๊สเข้ากระถางนะครับ เสียบปลั๊กเข้ากับปลั๊กที่หน้างานเดี๋ยวลองเริ่มต้นกันที่เปิดวาล์วที่ถังให้สุดเลยนะครับ ต่อไปก็โยกเบรกเกอร์ขึ้นครับ มอเตอร์จะเป่าลมจากหน้าไปข้างในนะครับอ่าต่อไปนำคบเพลิงนะครับที่แถมให้เนี่ยชุบน้ำมันเบนซินสักหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็จุดไฟแช็กนะครับ ล่อคบเพลิงเข้าไปที่รูนะครับอ่ามือซ้ายก็เร่งวาล์วไปด้วยนะครับอ่าแป๊บเดียวติดแล้วนะครับ เวลาดับคบเพลิงก็แหย่เข้าไปนะครับอ่า จะเห็นว่าเป็นลำเล็กๆนะครับตัวนี้ ค่อยๆเร่งวาล์วสีแดงขึ้นครับ อ่าสังเกตดูจะเห็นว่าลำไฟ จะค่อยๆโผล่ออกมาจากขอบจานสีเงินตรงนี้นะครับ ถ้าเร่งไปแล้ว ลำไฟแลบเยอะอย่างนี้นะครับให้เบาลงหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับก็ ลมร้อนจะผ่านเข้าไปผ่านผ้าใบตรงเนี้ยเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวของลมร้อนค่อยๆตีขึ้นมาผ่านสินค้าของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข็มวัดอุณหภูมิอีกอันหนึ่งมาวัดด้านหลังให้ดูนะครับตรงนี้ ครับ จะลองเร่งไฟขึ้นอีกนะครับ ค่อยเร่งขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่า ตอนนี้นะครับอุณหภูมิด้านหน้าเนาะ ยี่สิบสามสิบสามสิบกว่าเกือบสี่สิบนะครับ เช้านี้ค่อนข้างเย็นนะครับค่อยๆขึ้นมานะครับตรงนี้ ลมร้อนก็จะดันตัวมาด้านหลังนะครับ นี่ก็ขึ้นมาประมาณห้าสิบองศานะครับ ตอนนี้ไม่มีของนะครับลมจะค่อยๆดันขึ้นมาแล้วก็มาเจอผนังด้านหลังซะเยอะนะครับแล้วก็เด้งขึ้นไป เดี๋ยวพอเราใส่สินค้าสินค้าจะอยู่ด้านบนเนาะ ลมมาเจอสินค้าก็จะวนค่อยๆดันไปด้านหน้าค่อยๆแทรกตัวดันขึ้นมา พาความชื้นในสินค้านะครับเป่าทิ้งออกไปในอากาศนะครับ ประมาณหกสิบองศานะครับค่อนข้างร้อนนะครับ หน้า หน้าก็ประมาณเกือบ สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองปรับอุณหภูมิลองใช้งานกันดูนะครับเป่าไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ เวลาสินค้าเราแห้งแล้วนะครับถ้าอยากจะปิดนะครับเรามาลดวาล์วสีแดงก่อนนะครับ ปิดมาจนสุดนะครับแก๊สจะดับ หลังจากแก๊สดับก็เปิดเครื่องไปอีกประมาณสักห้านาทีแล้วเป่าลมเย็นไปนะครับ เป่าลมเย็นไปปุ๊บเนี่ย มันจะช่วยไล่ความร้อนที่สะสมในตัวโครงต่างๆเนี่ยเป่าไปลมอุ่นๆไปให้สินค้าเราเย็นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเอาออกบรรจุใส่ถุงใส่กระสอบ จากนั้นก็โยกเบรกเกอร์ลงครับ มอเตอร์จะหยุดทำงานนะครับ แล้วก็มาปิดวาล์วที่ถัง นะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนการทำงานง่ายๆนะครับแบบนี้